บางครั้งในชีวิตของเรามีช่วงเวลาที่เงียบสงัด และมีความเงียบที่หนักแน่นกว่าที่เคยสัมผัส เราอาจเรียกมันว่า ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ ลมหายใจหนึ่งนั้น มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การสูดและปล่อยอากาศ แต่เป็นสัญญาณที่ลึกซึ้งของจิตวิญญาณ มันบอกอะไรบางอย่างกับโลกนี้ และบอกอะไรบางอย่างกับตัวเราที่มากกว่าเนื้อหนังและกระดูก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง จักรวาลพุทธ ตำนานที่โลกไม่รู้ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสู่เรื่องราวลึกลับ อัศจรรย์ และลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน เราทุกคนเติบโตมากับการเรียนรู้ว่าการหายใจคือชีวิต แต่เรามักมองข้ามความหมายลึกซึ้งของมัน ลมหายใจทุกครั้งคือการเตือนว่าเรายังอยู่ แต่ลมหายใจเฮือกสุดท้าย มันสอนเราในสิ่งที่คำพูดใดๆไม่สามารถถ่ายทอดได้ ตามหลักพุทธศาสนา จิตวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกับร่างกาย แต่เป็นสิ่งที่มีความต่อเนื่องจากกรรมที่ผ่านมา การลมหายใจครั้งสุดท้ายจึงเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมจิตวิญญาณกับภพใหม่ เมื่อร่างกายไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไป จิตยังคงดำเนินไปตามแรงกิเลสและความเคยชินที่สะสมมาตลอดชีวิต คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเมื่อตายไปดูเหมือนสงบ และบางคนดูทุกข์ทรมาน ความแตกต่างนี้ไม่ได้เกิดจากร่างกาย แต่เกิดจากจิตใจและวิธีการที่คนคนนั้นเตรียมตัวกับความตาย ลมหายใจเฮือกสุดท้ายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริงภายในตัวเรา การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับช่วงเวลาใกล้ความตาย ร่างกายของเราจะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง หัวใจเต้นช้าลง การไหลเวียนของเลือดชะลอตัว และสมองเริ่มปล่อยสารเคมีบางชนิด ซึ่งบางส่วนอธิบายได้ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนพบประสบการณ์ใกล้ความตาย แต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้เต็มที่ คือความหมายลึกซึ้งของประสบการณ์นั้นต่อจิตวิญญาณ ในพุทธศาสนา การเจริญสติและการทำสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้จิตสงบเมื่อเผชิญกับความตาย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การฝึกจิตให้ตั้งมั่นในปัจจุบัน จะช่วยให้เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง จิตไม่ถูกความกลัว ความยึดติด หรือความโศกเศร้าครอบงำ หลายครั้งที่คนเราไม่พร้อมตาย เพราะจิตยังเต็มไปด้วยความโลภ โกรธหลง หรือยังยึดติดกับสิ่งต่างๆ ลมหายใจสุดท้ายจึงไม่สงบ และอาจส่งผลให้จิตวิญญาณสับสนไปชั่วระยะหนึ่ง แต่ถ้าจิตเตรียมพร้อม รู้จักปล่อยวาง และทำความดีเป็นพื้นฐาน ลมหายใจเฮือกสุดท้าย จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่สงบและเบาสบาย ลองนึกภาพครับ คนที่ป่วยหนักอยู่บนเตียง ร่างกายอ่อนแรง แต่จิตใจยังสงบ เขาอาจใช้เวลานั้นนึกถึงบุญกุศลที่ทำมา การให้อภัยคนอื่น หรือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าและธรรมะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ลมหายใจสุดท้ายของเขาเต็มไปด้วยความสงบ จิตไม่หวั่นไหว และจิตวิญญาณพร้อมก้าวไปสู่ภพใหม่ พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอน ทุกลมหายใจคือของมีค่า เราไม่ควรรอให้ใกล้ความตายจึงเริ่มฝึกจิต การหัดสังเกตลมหายใจ การฝึกสมาธิ และการเจริญเมตตา จะช่วยให้เมื่อถึงเวลาจริง จิตไม่หวั่นไหว แม้ลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง ลมหายใจเฮือกสุดท้ายจึงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่สอนเราให้เข้าใจธรรมชาติของชีวิตและความตาย มันเตือนให้เรารู้จักปล่อยวาง และเห็นความจริงว่า ร่างกายมีวันเสื่อมสลาย แต่จิตวิญญาณจะเดินทางต่อไปตามผลกรรมที่สะสมมา อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือ การรับรู้ถึงลมหายใจสุดท้าย ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบัน ชีวิตไม่ใช่เพียงวันเวลา แต่คือทุกลมหายใจที่เรายังมีอยู่ ทุกครั้งที่เราหายใจ ลมหายใจนั้นคือโอกาสที่จะฝึกจิต ฝึกใจให้สงบ และเตรียมพร้อมสำหรับความตายอย่างแท้จริง ในหลายวัฒนธรรมและศาสนา ลมหายใจสุดท้ายถือเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเวลาที่จิตพร้อมรับผลของกรรม และการกระทำที่ผ่านมา บางคนจะสวดมนต์ ทำสมาธิ หรือระลึกถึงพระเจ้า การกระทำเหล่านี้สะท้อนถึงความเข้าใจในความตาย และเป็นการเตรียมใจให้จิตสงบ เมื่อเรามองย้อนกลับมา ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ไม่ใช่เพียงสิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความสงบ เป็นช่วงเวลาที่จิตมีโอกาสปล่อยวางความทุกข์ ความกลัวและกิเลสต่างๆ การตระหนักถึงความจริงนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองชีวิตให้ลึกซึ้งและสงบขึ้น ผู้ป่วยหลายรายที่เข้าใกล้ความตายเล่าให้ฟังว่าพวกเขารู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อปล่อยใจให้อิสระจากความยึดติด ความกลัวค่อยๆจางไป และจิตสามารถมองเห็นสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต นั่นคือความรัก ความเมตตาและการให้อภัย เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านี้ได้ การฝึกสติและสมาธิในชีวิตประจำวัน การเจริญเมตตาต่อผู้อื่น และการทำบุญกุศล ไม่เพียงแต่ช่วยให้ชีวิตนี้สงบ แต่ยังเตรียมเราให้พร้อมเมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง จิตที่สงบในลมหายใจสุดท้าย จะไม่มีความยึดติด ไม่หวั่นไหวต่อความตาย และพร้อมก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ ลมหายใจสุดท้ายจึงเปรียบเหมือนประตูที่นำพาจิตวิญญาณไปสู่สภาพที่บริสุทธิ์และสงบ
ในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ร่างกายอาจอ่อนแรง แต่จิตยังคงทำงานอย่างละเอียดอ่อน บางครั้งจิตวิญญาณจะมีความรู้สึกเหมือนกลับบ้าน เหมือนได้กลับไปยังสภาพเดิมที่คุ้นเคย แต่ไม่ใช่บ้านทางกายภาพ แต่เป็นบ้านของจิตวิญญาณ สถานที่ที่เป็นผลของกรรม และการกระทำที่ผ่านมา ลมหายใจสุดท้ายเป็นเหมือนกุญแจเปิดประตูนั้น พระไตรปิฎกกล่าวถึงสติปัฏฐานและการเจริญสติว่า จิตที่ตั้งมั่นและไม่หวั่นไหวต่อสิ่งต่างๆ จะไม่ถูกกิเลสครอบงำ แม้ในยามเผชิญความตาย การฝึกจิตในทุกลมหายใจเป็นเหมือนการเตรียมพร้อมสำหรับลมหายใจเฮือกสุดท้าย หลายครั้งที่ผู้คนประสบกับความทุกข์ในวินาทีใกล้ความตาย เพราะจิตยังยึดติดกับสิ่งต่างๆ เช่นความโลภ ความโกรธ หรือความรักผูกพันกับครอบครัว แต่เมื่อจิตมีสติและเคยฝึกเจริญสมาธิ การยึดติดเหล่านี้จะค่อยๆคคลายตัวออกไป ทำให้ลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างสงบ และจิตพร้อมจะก้าวไปสู่ภพต่อไป การทำสมาธิและเจริญสติไม่ได้มีไว้เพื่อความสงบเพียงชั่วคราว แต่เพื่อเตรียมจิตให้เผชิญความจริงของชีวิตและความตาย การฝึกหายใจอย่างมีสติ การสังเกตความรู้สึก ความคิด และความอยาก เป็นการสร้างพื้นฐานให้จิตมั่นคง นอกจากนี้ พระพุทธเจ้าทรงเน้นถึงการเจริญเมตตาและกรุณา การระลึกถึงผู้อื่นด้วยความเมตตาจะช่วยให้จิตบริสุทธิ์และลดความกลัวเมื่อต้องเผชิญความตาย ลมหายใจสุดท้ายของคนที่เจริญเมตตาจิตจึงเต็มไปด้วยความสงบและความรัก จิตไม่หวั่นไหว และสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ชั่วคราวที่เกิดจากร่างกายที่เสื่อมสลาย ในชีวิตจริง เราอาจเห็นตัวอย่างจากผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่ใกล้ตาย พวกเขามักพูดถึงความสงบที่เกิดขึ้นเมื่อใจปล่อยวาง ความทุกข์ ความโกรธ หรือความเสียใจ ค่อยๆจางหายไป และลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างเบาและเป็นธรรมชาติ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ มันเตือนให้เราตระหนักว่าทุกลมหายใจที่เรายังมีคือโอกาสฝึกจิต การทำความดี และการปล่อยวางความทุกข์ การเห็นคุณค่าของปัจจุบันจะทำให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความหมาย เมื่อเรารู้จักการสังเกตลมหายใจในแต่ละวัน การเฝ้าดูจิต การฝึกใจให้สงบ เรากำลังสร้างพื้นฐานให้ตัวเอง เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง การเตรียมใจนี้ไม่ได้ทำให้เรากลัวความตาย แต่ทำให้เรามองความตายด้วยความเข้าใจและสงบ อีกมุมหนึ่ง ลมหายใจสุดท้ายเป็นโอกาสให้จิตตระหนักถึงความสัมพันธ์ของชีวิตกับธรรมชาติ ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การปล่อยวางเป็นกุญแจสำคัญ การเข้าใจธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้ทำให้ลมหายใจสุดท้ายเป็นช่วงเวลาแห่งความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่าการยึดติดกับร่างกายและโลกียวิสัยจะนำไปสู่ความทุกข์เมื่อต้องเผชิญความตาย ลมหายใจเฮือกสุดท้ายเป็นสัญญาณเตือนให้เราปล่อยวาง การฝึกจิตให้สงบและไม่หวั่นไหวต่อสิ่งต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ การฝึกสติและสมาธิไม่จำเป็นต้องรอจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เริ่มจากการสังเกตลมหายใจทุกวัน การรู้ตัวว่าเรากำลังหายใจเข้าออกอย่างไร รู้ตัวถึงความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น จะช่วยให้เราพัฒนาจิตให้มั่นคง ผู้ที่ฝึกจิตอย่างต่อเนื่อง มักมีลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่สงบ พวกเขาไม่หวั่นไหวต่อความตาย จิตใจปล่อยวาง และพร้อมก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ การเจริญสติและเมตตาจิตในชีวิตประจำวัน จึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นการเตรียมตัวสำหรับประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต เมื่อเรามองลึกลงไป ลมหายใจสุดท้ายไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการเปลี่ยนผ่าน เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่สงบและบริสุทธิ์ มันสอนให้เราเห็นความจริงของชีวิตและจิตวิญญาณ เราสามารถนำบทเรียนนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน การตระหนักถึงลมหายใจ การปล่อยวางความโกรธ โลภและหลง ฝึกใจให้สงบ การทำความดีและเมตตาต่อผู้อื่น ทุกสิ่งเหล่านี้คือการเตรียมจิตให้พร้อมเมื่อลมหายใจเฮือกสุดท้ายมาถึง ลมหายใจสุดท้ายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริงภายในตัวเรา ความสงบและความกลัวที่ปรากฏขึ้นในวินาทีนั้น คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เราได้ฝึกและสะสมมาตลอดชีวิต คนที่ปล่อยวางย่อมมีจิตสงบ คนที่ยึดติดย่อมทุกข์ทรมาน ด้วยเหตุนี้การฝึกสติ การเจริญสมาธิ และการทำความดีในชีวิตประจำวัน จึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับประสบการณ์ลึกซึ้งที่สุดของชีวิตมนุษย์
ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ลมหายใจเฮือกสุดท้ายไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณว่าร่างกายกำลังเสื่อมสลาย แต่เป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณมีโอกาสสะท้อนตัวเองอย่างลึกซึ้ง หลายครั้งผู้คนบอกว่าพวกเขารู้สึกเหมือนร่างกายหนักขึ้น ช่วงเวลาเหมือนหยุดชะงัก แต่จิตยังคงรับรู้ทุกสิ่ง ลมหายใจสุดท้ายจึงเหมือนหน้าต่างที่เปิดให้เราเห็นความจริงภายในใจของตนเอง ทั้งความกลัว ความโกรธ ความทุกข์ หรือความสงบ ความรัก และความเมตตา สิ่งที่เราได้สะสมและฝึกฝนมาตลอดชีวิต จะปรากฏขึ้นในวินาทีสุดท้ายนี้ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จิตที่ฝึกสติและเจริญสมาธิจะมีโอกาสสูงที่จะเผชิญความตายอย่างสงบ การฝึกให้จิตไม่หวั่นไหวต่อสิ่งภายนอก และความยึดติดเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้ลมหายใจสุดท้ายเต็มไปด้วยความสงบและความพร้อม คนที่ไม่เคยฝึกสติอาจประสบกับความกลัวและความทุกข์เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง เพราะจิตยังยึดติดกับร่างกายและสิ่งต่างๆรอบตัว แต่สำหรับผู้ที่ฝึกใจอย่างต่อเนื่อง ลมหายใจสุดท้ายจะเป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณได้ปล่อยวาง ก้าวออกจากความยึดติดและความทุกข์ชั่วคราว ลมหายใจเฮือกสุดท้ายยังเป็นบทเรียนสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ มันเตือนให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และให้เราเห็นคุณค่าของทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่
การฝึกใจให้สงบและเจริญเมตตาจะช่วยให้ชีวิตของเรามีความหมาย และพร้อมสำหรับช่วงเวลาสุดท้ายของตัวเอง ประสบการณ์ผู้ป่วยหลายรายที่ใกล้ความตาย มักเล่าถึงความสงบที่เกิดขึ้นเมื่อใจปล่อยวาง ความทุกข์ ความโกรธ หรือความเสียใจค่อยๆจางหายไป และลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างเบาและเป็นธรรมชาติ นี่คือผลของการฝึกจิตและการทำความดีมาตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับความตายไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เริ่มจากการสังเกตลมหายใจในชีวิตประจำวัน การรู้ตัวถึงความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น การปล่อยวางความทุกข์และความกลัว นี่คือการสร้างพื้นฐานให้จิตมั่นคง เมื่อเรามองลึกลงไป ลมหายใจสุดท้ายไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการเปลี่ยนผ่าน เป็นประตูที่เปิดให้จิตวิญญาณก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เรามองความตายด้วยความสงบและเข้าใจมากขึ้น อีกมุมหนึ่ง ลมหายใจเฮือกสุดท้ายทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ของชีวิตกับธรรมชาติ ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป การปล่อยวางความยึดติดเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจความจริงนี้ ลมหายใจสุดท้ายจึงเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าต่อทุกชีวิต การเจริญสติและสมาธิในชีวิตประจำวัน เป็นการเตรียมตัวให้จิตพร้อมเมื่อลมหายใจสุดท้ายนาถึง การรู้จักปล่อยวาง การทำความดี และการเมตตาผู้อื่น ล้วนช่วยให้จิตสงบและไม่หวั่นไหว ผู้ที่มีจิตสงบเมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง จะไม่หวาดกลัว ไม่ทุกข์ทรมาน และสามารถก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ ลมหายใจสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเปิดประตูสู่การเดินทางที่สงบและบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณ การฝึกใจให้สงบและการเจริญเมตตาจิตไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาสำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์ ลมหายใจสุดท้ายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริงภายในจิตใจ ความสงบและความหวาดกลัวในวินาทีนั้น เป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่เราได้ฝึกฝนมาตลอดชีวิต เมื่อเราตระหนักถึงลมหายใจทุกวัน การฝึกสติ การสังเกตความคิด และการปล่อยวางความยึดติด เรากำลังเตรียมใจให้พร้อมสำหรับลมหายใจสุดท้าย การทำความดี การเมตตาผู้อื่น และการฝึกจิตสงบในทุกวัน ช่วยให้ลมหายใจเฮือกสุดท้าย เกิดขึ้นอย่างสงบและเบาสบาย ดังนั้น ลมหายใจเฮือกสุดท้ายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความสงบ เป็นโอกาสที่จิตวิญญาณได้ปล่อยวางความทุกข์ ความกลัวและกิเลสต่างๆ การตระหนักถึงความจริงนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองชีวิตและความตายให้ลึกซึ้งมากขึ้น
เมื่อเราพูดถึงลมหายใจเฮือกสุดท้าย หลายคนอาจนึกถึงความเจ็บปวด ความสูญเสียหรือความกลัว แต่ความจริงแล้วมันคือช่วงเวลาที่ลึกซึ้งที่สุดของการตระหนักรู้ จิตวิญญาณมีโอกาสได้ประสบกับความสงบที่แท้จริง หากเราเข้าใจและเตรียมใจไว้ก่อน ตามหลักพุทธศาสนา การปล่อยวางคือหัวใจสำคัญของความสงบ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่การยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ลมหายใจสุดท้ายเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจนที่สุดของความไม่เที่ยงนี้ ร่างกายเสื่อมสลาย จิตวิญญาณกำลังก้าวต่อไป ในช่วงเวลานี้ผู้ที่ฝึกสติและสมาธิจะมีความได้เปรียบอย่างมาก เพราะจิตของพวกเขาไม่ถูกความกลัวหรือความยึดติดครอบงำ พวกเขาสามารถเฝ้าดูลมหายใจของตัวเอง รู้ตัวถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น และปล่อยวางสิ่งต่างๆ อย่างสงบ หลายครั้งผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุที่ใกล้ตาย จะมีช่วงเวลาที่จิตใจของพวกเขาชัดเจนกว่าช่วงชีวิตปกติ พวกเขาอาจเห็นภาพความทรงจำ เห็นคนที่รัก หรือรับรู้ถึงความดีและความชั่วที่เคยทำมา นี่คือช่วงเวลาที่ลมหายใจสุดท้าย เชื่อมโยงกับความรู้สึก ความทรงจำ และผลกรรมที่ผ่านมา ลมหายใจเฮือกสุดท้ายยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ มันเตือนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต และทุกลมหายใจที่เรายังมี การฝึกจิตให้สงบ การทำความดี และการเจริญเมตตา จะช่วยให้ชีวิตมีความหมาย และเตรียมใจให้พร้อมสำหรับลมหายใจสุดท้าย อีกมุมหนึ่ง การเข้าใจลมหายใจสุดท้าย ช่วยให้เราเห็นความเชื่อมโยงของชีวิตกับจักรวาล ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การปล่อยวางความยึดติด ความโกรธ และความโลภ เป็นการทำให้จิตบริสุทธิ์และสงบ ผู้ที่ฝึกสติและเมตตาอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสสูงที่จะเผชิญความตายอย่างสงบ ลมหายใจสุดท้ายของพวกเขาเป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณได้ปล่อยวางความทุกข์ ความกลัวและกิเลสต่างๆ พร้อมที่จะก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าชีวิตทุกลมหายใจมีค่า การตระหนักถึงลมหายใจทุกวัน การสังเกตความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น และการฝึกใจให้สงบ เป็นการเตรียมจิตให้พร้อมเมื่อลมหายใจมาถึง เมื่อเราเห็นคุณค่าของลมหายใจ เราจะเริ่มมองความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้ชีวิต ลมหายใจสุดท้ายเป็นโอกาสที่จิตวิญญาณได้สะท้อนตัวเอง ได้ปล่อยวางความทุกข์ และก้าวไปสู่ความสงบ การฝึกสติและสมาธิในชีวิตประจำวัน การเจริญเมตตาต่อผู้อื่น การทำความดี และการปล่อยวางสิ่งยึดติด ล้วนช่วยให้ลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างสงบและเป็นธรรมชาติ นี่คือความหมายลึกซึ้งของลมหายใจเฮือกสุดท้ายต่อจิตวิญญาณ เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ การใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไป ทุกลมหายใจที่เรายังมี คือโอกาสที่จะฝึกจิตให้สงบ ฝึกใจให้ปล่อยวาง และทำความดี การตระหนักถึงลมหายใจสุดท้าย จะช่วยให้เราเห็นความสำคัญของปัจจุบัน และใช้ชีวิตอย่างมีสติและความหมาย ลมหายใจเฮือกสุดท้ายเป็นบทเรียนสุดท้ายที่เตือนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต การปล่อยวาง การทำความดี และการฝึกจิตสงบ จะช่วยให้จิตวิญญาณก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างสงบและบริสุทธิ์
เมื่อมองลึกลงไปในลมหายใจเฮือกสุดท้าย เราจะพบว่ามันไม่ใช่เพียงการสิ้นสุดของร่างกาย แต่เป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณได้เผชิญหน้ากับความจริงสูงสุดของชีวิต ทุกลมหายใจที่เรามีเป็นบทเรียนเตือนใจให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยง และความสำคัญของการปล่อยวาง ผู้ที่เตรียมใจมาดี ผ่านการฝึกสติ สมาธิ และเจริญเมตตา จะพบว่าลมหายใจสุดท้ายเป็นเหมือนการคืนร่างกายให้กับธรรมชาติ และพร้อมให้จิตวิญญาณเดินทางไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ ความกลัว ความทุกข์ หรือความยึดติดที่เคยมี จะค่อยๆจางหายไป ความสงบและความเบาสบายเข้ามาแทนที่ ในช่วงวินาทีสุดท้าย จิตที่มีสติจะไม่หวั่นไหวต่อความตาย เพราะจิตเข้าใจแล้วว่า ร่างกายเป็นเพียงสภาวะหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ตัวตนแท้จริง สิ่งที่ยั่งยืนคือจิตวิญญาณ และผลของกรรมที่เราได้สร้างไว้ ความเข้าใจนี้ทำให้ลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างสงบและเต็มไปด้วยความหมาย หลายครั้งที่ผู้ใกล้ตายได้บอกว่า พวกเขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับจักรวาล เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป มีความสงบที่ลึกซึ้งและไม่มีเงื่อนไข พวกเขารู้สึกถึงความรัก ความเมตตา และความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการปล่อยวาง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการเจริญสติและสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้จิตสงบเมื่อต้องเผชิญความตาย การฝึกสติให้สังเกตลมหายใจ การฝึกใจให้สงบ และการฝึกปล่อยวางสิ่งยึดติด จะทำให้จิตวิญญาณพร้อมรับผลของกรรม และก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างสงบ สำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายเป็นบทเรียนสำคัญ เตือนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตทุกลมหายใจ การฝึกใจให้สงบ การทำความดี และการเจริญเมตตา ไม่เพียงแต่ช่วยให้ชีวิตนี้มีความหมาย แต่ยังเตรียมความพร้อมให้เราสำหรับช่วงเวลาสำคัญที่สุดของชีวิต ทุกลมหายใจคือโอกาสในการฝึกสติ ทุกการกระทำคือการสร้างกรรม ทุกความคิดคือการฝึกใจ การเข้าใจความจริงนี้จะช่วยให้เรามองชีวิตและความตายอย่างสงบและลึกซึ้งมากขึ้น ลมหายใจสุดท้ายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่การเริ่มต้นของการเดินทางที่สงบและบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณ ดังนั้น การฝึกสติ การเจริญสมาธิ และการทำความดีในชีวิตประจำวัน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ลมหายใจสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างสงบ และจิตวิญญาณสามารถก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างมั่นคงและสงบ
ลมหายใจเฮือกสุดท้ายเป็นทั้งบทเรียนและของขวัญจากชีวิต ให้เราได้ตระหนักและปล่อยวางความทุกข์ ในท้ายที่สุดเราไม่ควรมองลมหายใจสุดท้ายเป็นเรื่องน่ากลัว แต่ควรมองเป็นโอกาส ให้จิตวิญญาณได้ปล่อยวาง ได้ปลดปล่อยความทุกข์ ความกลัว และก้าวไปสู่ความสงบ เป็นการเปลี่ยนผ่านที่งดงามที่สุดในชีวิตมนุษย์ ขอให้เราทุกคนตระหนักถึงคุณค่าของทุกลมหายใจในปัจจุบัน ฝึกสติ ฝึกใจให้สงบ ทำความดี และเจริญเมตตา เพื่อให้เมื่อถึงลมหายใจสุดท้ายของเราเอง จิตวิญญาณจะสงบ และพร้อมก้าวไปสู่ภพใหม่อย่างเต็มใจและปลอดภัย ขอพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบจากช่องจักรวาลพุทธ ตำนานที่โลกไม่รู้ หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ